เจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะ พบกันในรายการเปิดหน้าฝึกไลฟ์สดหลังซูมพบมิตรดีมีธรรมยามเช้านะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มงคล สามสิบแปด ข้อ สิบเจ็ด พูดถึง การสงเคราะห์ญาติหรือยาตกา นันจะสังคโหนะคะ เป็นมงคล ข้อ สิบเจ็ด ก็เลือกเอาหมายเลข สิบเจ็ด มาตรง ให้ให้ตรงกับมงคลข้อนี้ เพื่อที่ในแต่ละวันก็จะได้แบบ ช่วงไหนที่นึกได้ก็อ๋อวันนี้เป็นวันสงเคราะห์ วันสงเคราะห์ญาติค่ะ ท่านสมณะก็จะนำเอามงคล สามสิบแปด แต่ละข้อมา อธิบายขยายความในช่วงเช้า ดิฉันก็เลยได้อานิสงส์ในเรื่องนี้ญาติในวันนี้ ตามความเข้าใจที่ท่าน ที่ดิฉันรับฟังมาจากในรายการ ท่านสมณะหมายเอา บุคคลที่เราสามารถ พึ่งและเป็นที่พึ่งแก่กันและกันได้ในเรื่องของการแก่เจ็บและตาย นะคะ ให้ความช่วยเหลือญาติ ญาติ คือเราจะมีตัวดิฉันเองก็จะมีญาติพี่น้องโดยสายเลือด ก็จะมีการช่วยเหลือกัน แล้วก็ญาติพี่น้องที่เป็นญาติที่เราช่วยเหลือกัน อาจจะเป็นหมู่มิตร มิตรดี เป็นญาติธรรม แต่ว่าเราสามารถที่จะ แม้ไม่ใช่ญาติทางสายเลือด แต่เราสามารถที่จะช่วยเหลือกันและกันได้ ในยามที่แก่เจ็บหรือตายตามกำลังความสามารถและความเป็นไป เป็นไปได้นะคะ ซึ่ง เรื่องนี้ใน แสงอรุณเจ็ดได้กล่าวถึงว่า แสงอรุณแรกเนี่ยก็คือมิตรดี ฉะนั้นในความเป็นมิตรดีก็มีความเป็นญาติด้วย นะคะ นอกเหนือจากญาติพี่น้องทางสายเลือด รายการวันนี้ เนื้อหาจะเป็นเรื่องของการแบ่งปัน สภาวะธรรม แบ่งปันเรื่องของ ประสบการณ์ในแต่ละวันที่ เกิดขึ้นในชีวิต แล้ว วันนี้ดิฉันเองก็ได้ยกมือ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ฝึกที่จะพูด ฝึกที่จะพูดในซูม เนื่องจากว่ามีช่วงหนึ่งก็เว้นไปเลยนะคะ เพลินอยู่กับการจดบันทึกและก็การฟังธรรม ก็ได้เห็นกลับมาว่าส่วนตัวดิฉันเองเนี่ยก็ไม่ได้ กลับมาในการที่จะ เอ่อปรุงเรื่องที่จะพูดในซูมเลย หลังจากที่มีมิตรีเชิญชวนให้ พูดในซูมบ้างนะคะ เห็นก็นับแต่วันนั้นก็เลยปฏิบัติจนครบเจ็ดวันให้เป็นมินิตบะ แล้วหลังเจ็ดวันมาเนี่ยค่ะ เห็นก็จะ ใส่ใจที่จะสม่ำเสมอกับการพูดนะคะก็ตั้งใจไว้ว่าจะพูดให้ได้อย่างน้อย วันละหนึ่งเอ่อสัปดาห์ละหนึ่งครั้งแล้วในวันที่ไม่ได้พูดเห็นก็จะจด เตรียมการพูดไว้ก่อนค่ะ ว่าแต่ละวันแต่ละวันเนี้ยถ้าดิฉันพูดดิฉันจะพูดอะไรบ้าง แต่ถ้ามี ผู้ที่พูดเยอะ นะคะเนี่ยก็ควรจะเปิดโอกาสให้ท่านอื่นได้พูด ส่วนตัวเองก็จะฝึกปฏิบัติตามโอกาสที่ เป็นไปได้ แต่ที่ กำลังตั้งใจที่จะฝึกก็คืออย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งที่ได้พูดในซูมพยายามควบคุมเวลาในการพูดในซูมประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะบางทีก็เลย บางทีก็อยู่ใน ประมาณประมาณประมาณนั้นวันนี้ดูเหมือนจะเลยนะคะ จะเลยแต่จะจะเกินเวลา ในวันนี้ก็ได้คุย ถึงเรื่องของการกินอาหารช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจ แล้วก็มีอะไรที่ล่อตาล่อใจ <laughs> มีอาหารที่ชอบที่ชอบตามร้านอาหารเนี่ยก็เลยเรียนกลับเรียนท่านสมณะว่าก็ตั้งใจว่าจะ กินอาหารที่ปรุงแต่งให้น้อย ในช่วง สิบวันที่เป็นเทศกาลกินเจซึ่งมีอาหารหลอกล่ออยู่เยอะนะคะจริงๆเรียนก็ ใช้คำว่าหลอกล่อจริงใจดิฉันก็ล่อล่อหลอกตัวเองเวลาไปเจออาหารแล้วก็อยากกินชอบหรือว่า เหมือนกับรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้กินอะไรที่เราไม่ได้กินในช่วงที่ กินปกตินะคะปีที่แล้วก็ ก็ก็กินจากร้านแต่ปีนี้เมื่อวานนี้ไปที่ร้านอาหารเดินผ่าน ทาง เจ้าปัดเจ้าที่ซื้อกันบ่อยๆก็มองหน้าแล้วเหมือนกับ ถามว่าไม่ซื้อเหรอเดนก็ยิ้มยิ้มนะคะแล้วก็พยักหน้าแล้วก็เดินกลับ ก็มีความตั้งใจว่า จะกินอาหารปรุงแต่งให้น้อยลงในช่วงสิบวันนี้ซึ่งในตู้เย็นมันก็ยังมีอะไรที่ยังปรุงแต่งอยู่ก็กินตามนั้นไปก่อนท่านสมณะเมตตาค่ะท่านเมตตามากเลยค่ะแล้วก็โปรดให้เห็นถึงว่าในเรื่องของการกินอาหารเราตัวดิฉันเองเนี่ยก็จะได้ รู้ว่า จริง ตัวดิฉันเองฟังแล้วเนี่ยได้ได้รู้ได้เข้าใจสรุปตามความเข้าใจดิฉันสรุปด้วยขยายความไปด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ท่านเมตตาให้ตั้งข้อสังเกตว่า อาหารที่เรากินน่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักเป็นผลไม้ ก็เป็นสิ่งที่ธรรมชาติเนี่ยมีการปรุงแต่งมาแล้ว นะคะ แล้วก็ เรียนก็มาเข้าใจต่อเพิ่มว่า แม่ครัวเอามาก็มาปรุงแต่งเพิ่ม แล้วอีกจุดหนึ่งคือเมื่อดิฉันกินเนี่ย กินอาหาร รู้สึกอร่อยรู้สึก เอ่อมีความสุขกับการกินดิฉันก็ใจดิฉันก็ไปปรุงแต่งเขาเพิ่มอีกใจที่มี เอ่อกิเลสของความติดความยึดในอาหารนั้นๆ ก็จะเข้าไปปรุงแต่งเพิ่มฉะนั้นท่านสมณะก็เมตตาโปรดให้ ดูเข้าไป ถึงตัว ใจที่มีการปรุงมีการสังขาร แล้วก็ลงไปถึงจิต ดิฉันก็ได้ เอา นำสิ่งที่ท่านเทศบอกในวันนี้ค่ะ ร่วมกับสิ่งที่เรียนรู้มาวันก่อนๆแต่ในการฟังเทศแต่ละครั้ง เห็นก็ชัดเจนแล้วก็ได้เข้าใจมากขึ้น แล้วในวันนี้ก็คือเห็นก็เรียนรู้ว่า จิตของดิฉันเองอะเมื่อกินอาหารเห็นก็จะต้องพิจารณาลงไปในจิตของตัวเองแล้วก็อ่านสุขอ่านทุกข์ อ่านให้เห็นถึงสิ่งที่ติดยึดแล้วก็มองให้ออกว่าใจดิฉันน่ะ ติดยึดเรื่องนี้แล้วกินอาหารแต่ละคำมีการปรุงแต่ง ไปกับอาหารทั้งที่จริงๆก็เปรี้ยวหวานมันเค็ม หอมเผ็ดร้อนหอมนี่เป็นกลิ่นนะ รสเผ็ดร้อนก็เป็นรสสัมผัสตามที่เรียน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 รู้มาแล้วก็มีรสอูมามิก็เป็นเหมือนกับรสที่ไปกระตุ้นสมองให้รู้สึกอร่อยประมาณนี้นะคะเป็นรสจาก อาหารจริงๆซึ่งในเรื่องของการที่จิตเนี่ยเข้าไปปรุงแต่ง แล้ว ถ้าปรุงแต่งและรู้ว่าปรุงแต่งและหยุดได้ที่ความปรุงแต่ง ก็จะเป็นเรื่องที่ เรียนได้เข้าใกล้กับการรู้ความจริงตามความเป็นจริงของรสอาหารมากขึ้น แต่เมื่อเวลาที่เพลิดเพลินกับความอร่อย นะคะพอกินคำแรกหอมหวานชอบใจอร่อย แล้วก็ ความอร่อยเนี่ยก็เหมือนกับ โตขึ้นโตวันโตคืนก็จะแสวงหาของที่อร่อยมากขึ้น พอแสวงหาของที่อร่อยมากขึ้น ท่านสมณะชี้ให้เห็นเลยอะค่ะว่าทางเดินที่อยู่บนเส้นทางความอร่อยดิฉันพูดเองนะคะคำว่าทางเดินบนเส้นทางความอร่อยสุดท้ายดิฉันก็จะเดินกลับไปที่เดิมอะค่ะคือกลับไปกิน เอ่อ ของที่อร่อยแม้กระทั่งเป็นเนื้อสัตว์ เดียนก็อาจจะหวนกลับทั้งที่ความเป็นพุทธศาสนิกชนศีลข้อที่หนึ่งก็ยืนยันว่า ไม่ฆ่าสัตว์ แล้วก็เมื่อปฏิบัติอธิศีลก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในการ ทำให้สัตว์เนี่ยชีวิตตกร่วงหรือตาย ฉันถ้าเดียนหวนกลับไปกิน เนื้อสัตว์อีก เท่ากับ ดิฉันเนี่ยก็ได้ ทำให้ความเป็นพุทธศาสนิกชนในตัวดิฉันเองเนี่ย เหมือนกับ ไม่ได้ยืนยันตัวเองนะคะ ก็เลยต้องคิด เรื่องนี้แล้วก็เอามาพิจารณาและโน้มน้อมลงไปถึงใจตัวเองว่า ใจตัวเองเนี่ยกินอาหารเพลิดเพลินแล้วความเพลิดเพลินความอร่อยนี้เติบโตเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วจะหวนกลับไปในทิศทางเดิมๆไหม นะคะก็ก็เป็นสิ่งที่ต้องกลับมาฉุกใจคิดให้เยอะ ท่านเมตตาโปรดบอกเองนะคะว่าการที่เราเพลิดเพลินอันนี้ความเข้าใจดิฉันจากที่ฟังก็คือ เมื่อเพลิดเพลินกับความอร่อย จะเป็นเสมือนการกินเนื้อบุตร ดิฉันฟังท่านดิฉันก็ เคยได้ฟังคำนี้มาหลายๆต่อหลายครั้งแต่ว่ามีความว่าจิตลึกๆอ่ะ ยังไม่ชัดเจนเลยอะค่ะว่า คำว่ากินเนื้อบุตร หมายถึงยังไงคือเป็นความว่าไม่ชัดเจน แต่ถ้าบอกว่ากินอาหารอร่อยเหมือนการกินเนื้อบุตรดูเป็นคำคมๆนะคะคำคมๆที่จะตรึงให้ดิฉันเนี่ยหยุดที่จะ ภาคเพียรที่จะหยุดให้รู้สึกอร่อยกับกินอาหารแต่ว่า ในส่วนของที่จะทำให้ข้างในใจเนี่ยยอมรับ ด้วยเหตุด้วยผลที่เป็นความรู้สึกเลยค่ะความรู้สึกที่เป็นเหตุเป็นผลเลยอะ เดียนก็ข้องคาใจมากว่าเอ๊ะจะ เป็นการกินเนื้อบุตรอะไรยังไง ในวันนี้เดียนคิดว่า เป็นความ ซาบซึ้งซาบซึ้งกับความ คำที่ท่านเมตตา แสดงธรรมบอกแล้วก็ดิฉันสามารถที่จะเข้าไปแตะได้อีกนิดนึงกับคำว่ากินเนื้อบุตร เข้าไปแตะเข้าไปสัมผัส เข้าไปมีความรู้สึกเออว่าโอ้อย่างนี้นะคือกินเนื้อบุตร เป็นอะไรที่ถ้าจะพูดแล้วเดี๋ยวไม่แน่ใจแต่ก็คิดว่านี่คือการ เออ เข้าใจ แอบขอแอบบอกนิดนึงนะเหมือนบรรลุธรรม <laughs> เหมือนบรรลุธรรมคำว่ากินเนื้อบุตรนะคะคือเข้าเข้าถึงความลึกซึ้งของความหมายคำนี้เพราะคำว่าบุตรเนี่ย เน้นช่วงช่วงนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันฟังท่านเทศด้วยแล้วก็ไปเทียบเคียงเอามงคลสามสิบแปดมีอยู่ข้อหนึ่งที่ว่าเลี้ยงดูบุตร นะคะซึ่งเห็นก็มาเปิดย้อนหลัง หลังจากที่ ออกจากรายการซูมละก็มาเปิดย้อนหลังว่าการดูแลบุตรเป็นมงคลสามสิบแปดข้อสิบสอง แล้วก็มีข้อสิบเอ็ดคือบำรุงบิดามารดาบำรุงบิดามารดาก็คือมารดาก็คือปฏิบัติคือปฏิบัติศีลนะศีลเป็นแม่ ปัญญาเป็นพ่อปฏิบัติศีลแล้วก็เพิ่มอธิศีลศีลก็ศีลห้าศีลแปดศีลสิบแต่ดิฉันเองเนี่ยยืนยันความเป็นพุทธ พุทธศาสนิกชนด้วยการปฏิบัติศีลห้าล้มลุกคลุกคลานกระพ้องกระแพร่งหรือยังไงก็ก็ยืนหยัดไปในเส้นทางนี้นะคะในเส้นทางที่ปฏิบัติศีลห้านั้นตัวศีลเป็นแม่แล้วก็บำรุงมารดาก็คือฝึกให้ตัวเองมีอธิศีลมากขึ้นก็เท่ากับเลี้ยงดู มารดาตามความเข้าใจดิฉันนะคะส่วนการเอ่อบำรุงบิดา บำรุงมารดาก็คือปฏิบัติศีลแล้วก็ปฏิบัติอธิศีลบำรุงบิดาก็คือ เอ่อเมื่อปฏิบัติแล้วเนี่ยจะต้องใช้ตัวสติปัญญา ปัญญาที่เป็นตัวล้างกิเลสคำว่าปัญญาในทางพุทธก็คือ ตัวความฉลาดที่สามารถเข้าไปล้างถึง ตัวนามธรรมที่เรียกว่ากิเลส นะคะแล้วก็ในตัวนามธรรมที่เรียกว่ากิเลส อันเนี้ย จะเกิดได้จากการที่มันฟังธรรมบ่อยๆแล้วเอาธรรมะที่ท่านเทศสอนจาก สัตบุรุษ จากผู้เป็นครูทางจิตวิญญาณ แล้วนำสิ่งนี้มาปฏิบัติจนเกิดเป็นสภาวะ ก็จะเกิดเป็นตัวปัญญาที่แท้จริง ในการลงมือ ตัดกิเลสฉะนั้นในเมื่อมีศีลเป็นแม่ปัญญาเป็นพ่อแล้วบำรุงบิดามาบำรุงมารดาฉะนั้นจิตของตัวดิฉันเองเนี่ยก็จะเกิดจิตอีกตัวหนึ่งที่เป็นบุตร โอ้ตรงนี้เข้าเลยค่ะช่วงที่เรียนฟังธรรม ท่านสมณะ ตอบ คำถามที่ดิฉันกราบเรียนถามไป แล้วก็กราบขอให้ท่าน อธิบายคำว่ากินเนื้อบุตรเพื่อความชัดเจนมากขึ้น แล้วดิฉันก็ได้สิ่งนั้นเข้ามานะคะก็คือคำว่าบุตรก็คือจิตวิญญาณของดิฉันเองที่ ภาคเพียร ปฏิบัติศีล แล้วก็ มีศีลเป็นแม่มีปัญญาเป็นพ่อแล้วเกิดจิตที่เป็นบุตร แล้วแต่เมื่อดิฉันเนี่ยกลับมาในแต่ละมื้ออาหารเนี่ยนั้นกลับมาเพลิดเพลินกับความอร่อยอร่อย กลับมาเพลิดเพลินกับความอร่อยอร่อยจิตวิญญาณดิฉันก็จะเผลอสติ แล้วก็หลุดกลับไปสู่เส้นทางเดิม ที่จะทำให้เดินไม่ได้ ก้าวไปข้างหน้าตามเป้าหมาย นะคะ เน้นมีเป้าหมายที่จะทำให้จิตเนี่ยกิเลสลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆแต่ดิฉันก็เสริมกิเลสตัวเองโดยการกินอร่อยอร่อยอร่อยก็จะเพิ่มความหนาแล้วแทนที่จะเดินไปข้างหน้าดิฉันกลับเดินถอยหลัง การเดินไปข้างหน้าเสมือนให้ชีวิตตัวเองในการมีชีวิตที่ไปสู่ทิศทางที่ต้องการ แต่การเดินถอยหลังเสมือนดิฉันกำลังทำร้ายจิต ตัวเองให้กลับไปตกต่ำ แล้วก็ เหมือนกับถามหาแต่ว่า ลูกของฉันลูกน้อยที่น่ารักของฉันที่ฉันปรารถนาเขาที่ฉันรักเขา จิตวิญญาณที่ฉันอยากให้เขาไปสู่ข้างหน้า มีการเจริญพัฒนา มากขึ้นมากขึ้นหายไปไหน ขณะที่ตัวดิฉันเองก็ขาดสติ กินอาหารอร่อยเพราะอาหารอร่อยก็ทำทำให้จิตวิญญาณที่เขากำลังเป็นลูกน้อยน่ารักน่ารักกำลังเดินต่อแตะที่จะก้าวไปสู่เส้นทางชีวิตเป้าหมายอ่ะเขา เขาต้อง จากจากไปทีละน้อยทีละน้อย กลับไปสู่จิตวิญญาณเดิมที่ คุ้นเคยกับ ชีวิตเดิมๆแล้วก็ มี ความอยากมีอยากได้อยากเป็น นะคะก็คือลูกคนนั้นหายไปเหลือแต่ลูกคนเก่า ที่ ที่เรียนเผลอสติ กินอาหารอร่อย แล้ว ลูกน้อยที่น่ารักน่าเอ็นดูก็หายไป ฉะนั้น เรียนอาจจะยังอธิบาย อย่างใจได้ไม่ทั้งหมด แต่ว่าเข้าใจเข้าใจมากขึ้นนะคะกับคำว่ากินเนื้อบุตรเป็นยังไง ในส่วนที่ได้เรียนรู้ เทียบ สู่ความเข้าใจ ด้วยภูมิปัญญาแล้วก็มีความ ด้วยภูมิปัญญาณขณะนี้ภูมิความเข้าใจณขณะนี้ เกิดความเข้าใจชัดเจนจากที่ท่านสมณะเทศบอก แล้วก็ชัดเจนขึ้นในคำว่ากินเนื้อบุตร เมื่อเข้าใจชัดเจนขึ้นสิ่งที่จะต้องนำไปทำต่อ ก็คือเอาไปปฏิบัติในแต่ละมื้ออาหารพิจารณาลงไป ถึงความอร่อย ดูความติดยึดของตัวเอง แล้วก็อ่านรู้ให้ได้ ว่ารสชาติแท้จริง คือเปรี้ยวหวานมันเค็ม แล้วไอ้ที่อร่อยอ่ะอร่อยกับ ท่านมันเจ อร่อยอะไรตรงไหนในเมื่อ มีเปรี้ยวหวานมันเค็มตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะคะ ก็จะตอบได้อีกทีก็ตอนแบบอยู่หน้าจานอาหาร แล้วก็เหมือนลงสนามรบ สู้กับ กิเลสตัวเองนะคะก็คือเอาธาตุรู้ที่เรียนรู้มา แล้วก็ตั้งสติดีๆแล้วก็เอาสิ่งที่จดจำได้ เอามาใช้ในปัจจุบัน สิ่งที่จดจำได้ ฟังธรรมมาอะไรมาก็จะเป็นสัญญาคือแปลว่าความจำแต่ถ้าเมื่อไร เอาสิ่งที่จำได้มาปฏิบัติตรงหน้าที่กำลังอยู่กับจานอาหารแล้ว ปฏิบัติได้กำหนดรู้ได้อย่างเป็นจริง แล้วก็จัดการได้ แล้วกิเลสลดลง สัญญาตัวนั้นก็จะเปลี่ยนรูปเป็นปัญญา นะคะวันนี้ดิฉันก็ได้เข้าใจเรื่องของ การกินเนื้อบุตร ได้เข้าใจว่า กินอาหาร เพลิดเพลินอร่อย เพลิดเพลินกินอาหารอร่อย เสมือนการกินเนื้อบุตรอย่างไรเหลือแต่ปฏิบัติแล้วก็รู้เข้าไปลึกจริง ให้ได้ถึง สภาวะ ตรงนั้นถ้าชนะ เดียนก็ไม่กินเนื้อบุตร <laughs> บุตรนี้ก็จะเติบโต แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ในเรื่องของการกินเนื้อบุตร ก็จะเป็น พระสูตร เป็นข้อแรก จาก พระสูตรเรื่องปุตตะมังสะสูตร ปุตตะมังสะสูตร ซึ่งอันนั้น คุยสั้นๆคร่าวๆในปุตตะมังสะสูตรจะมีพูดถึงสี่เรื่องเรื่องของอาหารคือคำข้าว เรื่องของอาหารคือการกระทบกระทั่งสัมผัสสัมพันธ์ กับผู้คนแล้วเราเข้ามาอ่านใจของตัวเราเองอันนี้ เป็นผัสสาหาร แล้วก็มโนสัญเจตนาหารแล้วก็วิญญาณอาหารก็สี่หัวข้อ ในส่วนรายละเอียดก็อาจจะ มีโอกาสก็อาจจะมาอ่านสู่กันฟังนะคะ ถ้ามีโอกาสค่ะวันนี้สมควรแก่เวลาดิฉันพยายามควบคุมเวลา ฝึกตัวเองให้ในการสรุปให้เป็น แล้วจะได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ได้สาระ ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามชม รายการเปิดหน้าฝึกไลฟ์สดหลังซูมพบมิตรดีมีธรรมยามเช้า นะคะ ค่ะ ขอบขอบพระคุณค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีนะคะ